อ่าถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ต้องถามเลยใช่ไหมว่าสามอันเนี้ยชอบอันไหนที่สุด
ใช่จริงๆชอบโพเมโลอย่างที่พี่บอกว่าเนาะอันนั้นเมื่อกี้แต่ว่าอีกอันหนึงที่ชอบคือของอาจารย์คนสุดท้ายด้วยอะค่ะ
อ่า อ่าของพี่อาจารย์เปิ้ล
ใช่ใช่
อ่าในเรื่องของบุคลิกภาพในแต่ละแบบ
เพราะเราจะได้ประเมินเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเรารู้จักตัวเองด้วยเราก็จะรู้ว่าเพื่อนร่วมงานเป็นคนยังไงควรโค้ชน้องยังไงอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะเอาไปใช้ในการแบบดูแลคนอื่นต่อได้ใช่โอเคค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าในเนี่ยในการไฟฟ้าเราจะมีเพื่อนๆที่จะมาเข้า workshop แบบนี้อีกอะอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆที่จะมาเข้า workshop นี้บ้าง
ควรมาค่ะต้องมาค่ะ <laughs> จะรู้เลยว่ามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นใครกันแน่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิตวิทยามันบอกได้ทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือได้ทำเอ่อแบบทดสอบกับพี่หมอด้วยเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนหรือจริงๆเราอาจจะเป็นคนดาวก็ได้ไม่รู้ตัวเองอย่างเงี้ย
แบบทดสอบ อ่าใช่ค่ะ